ค่ะทีนี้เดี๋ยวผมกำลังจะพาไปดู อาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ทำงานร่วมกับผมเป็นหมอแบบผมนี่แหละแต่เป็นหมอนักวิจัยนะเดี๋ยวจะพาไปดูตอนนี้เขาเปิดอยู่ในห้องแลบพอดี เดี๋ยวจะพาไปดูเปิดยังไงนี่ เปิดยังไงอาจารย์ลูก ไปไปเดี๋ยวเราพาไปอีกตึกหนึ่งสิ่งที่จะทำวิจัยหรือทำงานอะไรก็ตามทีเนี่ยโจทย์คุณต้องชัดปัญหาคือบ้านเราเนี่ยตอนนี้ทำงานแล้วมันไปไม่รอดเพราะมันโจทย์มันไม่ชัดสาเหตุที่เดิมมันโจทย์มันไม่ชัดเพราะมันไม่มีคนอย่างพวกผมไปทำ พอมันไม่มีตัวอย่างให้ไปทำมันก็ไม่เหมือนแบบภาษา ทางวิจัยเขาเรียก sandbox น่ะคือกระบะทรายมาทดลองเล่นน่ะพอมันไม่มีอะไรให้มาทดลองเล่นมันก็ไม่รู้จะไปเริ่มต้นตรงไหนเพราะมันต้องมีหน่วยกล้าตายสักคนหนึ่งสร้างขึ้นมาแล้วมาลองทำกันเพิ่นผมโชคดีมีผู้ใหญ่หลายคนคิดว่าเออไอ้นี่มันบ้าดีอะลองให้ดูผมผมเคยคิดมาตั้งนานละตั้งแต่สมัยผมอยู่เมืองนอกประเทศไทยไม่มีใครได้ Nobel Prize ไม่มีสังเกตนะไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ผมฝันเห็นว่าอยากเห็นประเทศไทยมี Nobel Prize เพราะสิ่งที่ผมทำรากฐานของงานวิจัยเนี่ยผมต้องการจะเห็นวันหนึ่งเนี่ย คนที่เคยทำงานกับผมหรือนักเรียนเนี่ยได้ Nobel Prize มีคนถามว่าแล้วทำไมอาจารย์ไม่ได้ Nobel Prize คำถามอันแรกเลยที่หนึ่งผมมั่นใจว่าผมทำตัวเองไม่ได้แน่นอน และอันที่สอง ผมมั่นใจว่าผมมีความสุขมากที่ผมสามารถปูทางให้คนคนหนึ่งที่เคยทำงานกับผมแล้วได้ Nobel Prize อันนั้นจะมีความสุขมากกว่าตัวเองได้ นี่คือสิ่งที่ผมคิด แล้วผมคิดอย่างนี้จริงๆมีอยู่ไหมเนี่ยอาจารย์พนมพลอยู่ไหมอ่านี่ เด็กไหมนี่อายุจะสี่สิบกว่าแล้วนะ เนี่ยเป็นคนที่ทำ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยสามารถใช้กับมะเร็ง และจำเพาะกับแต่ละบุคคลด้วย ซึ่งตรงนี้เราต้องการ set up แพลตฟอร์มการวิจัย แล้วก็ต้องการที่จะสร้าง awareness ให้กับสังคมด้วยว่าตอนนี้มันมีการวิธีการรักษาใหม่ๆแล้ว มันไม่ต้องรอใช้ยาตัวหนึ่งใช้กับคนไข้ล้านคนไม่ใช่แล้ว มันเป็นยาหนึ่งตัวใช้กับคนไข้คนเดียว พี่อย่าหัวเราะผมสิ พี่คิดว่าผมเป็นอาจารย์สุรเดชใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ตัดตรงนี้ออกไปนะครับ ผมกล้าพูด อันนี้กล้าฟันธงว่าถ้าผมไม่ได้ทำงานวิจัยกับอาจารย์สุรเดช อันนี้เรื่องจริง ผมไม่มีทาง ทำได้งานวิจัยจนถึงขั้นเนี้ยไม่มีทาง เพราะว่ามันใช้เงินทุนเยอะมาก รอรัฐบาลไม่ได้เลย ไม่รู้อันนี้ออกออกสื่อหรือเปล่านะ
ได้
แต่ว่ารอรัฐบาลไม่ได้เลยครับ รัฐบาลไม่กล้าที่จะ invest สร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆแบบนี้เลย
อันนี้ก็เป็นทีม Avenger ของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่แน่นะอีกหน่อยในคนพวกนี้อย่างที่ผมเคยเล่าให้คุณต่ายฟังใช่ไหมผมอยากเห็นคนที่ทำงานน่ะหนึ่งในบรรดานั้นน่ะได้ Nobel Prize ก็อาจจะเป็นคนในห้องนี้สักคนหนึ่ง ที่อาจจะได้ Nobel Prize ไม่ใช่ผมหนทางชีวิตนี้ทุกคนมีสิทธิ์เลือกผมให้โอกาสเรียบร้อยแล้วคุณเลือกเองก็ฝากที่หนึ่งนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ